สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิnijimamaกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำซอสมิโสะนะคะ เอาเก็บไว้หมักปลา หมักเนื้อ หมักไก่นะคะ เอาไว้ทำอาหารกันนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ซอสมิโสะสูตรนี้นะคะ ก็ยังสามารถเอาผักสดนะคะ เอามาจิ้มทานเล่นได้ด้วยนะคะ ก็ถือเป็นสูตรซอสอเนกประสงค์สูตรหนึ่งนะคะ ที่กบอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองทำกันดูค่ะ สำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีมิโสะนะคะ กระเทียมขูด เรียวริชูนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ สำหรับมิโสะนะคะ กบใช้เป็นมิโสะแบบผสมนะคะ แล้วก็ใส่ดาชิลงไปด้วยนะคะ แล้วก็มีสาเกนะคะ หรือว่าเรียวริชูนั่นเองนะคะ จะมีเกลือผสมอยู่นิดนึงนะคะ แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ สูตรนี้นะคะ กบใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะคะ เวลาย่างก็ให้ระวังไฟนิดนึงนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมาก เพราะไม่อย่างนั้นเนื้ออาจจะไหม้ก่อนที่จะสุกได้นะคะ ให้ระวังกันด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ปอกกระเทียมแล้วก็ขูดกระเทียมนะคะ ใครไม่มีที่ขูดก็อาจจะใช้วิธีทุบแล้วก็สับให้ละเอียดก็ได้นะคะขูดกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาผสมซอสกันนะคะ ใส่กระเทียมน้ำตาลนะคะ เรียวริชูนะคะ เรียวริชูจะมีเกลือผสมอยู่นะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดนึงให้ระวังด้วยนะคะ แล้วก็มิโสะนะคะ กบใช้มิโสะแบบผสมนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของดาชิใส่ลงไปด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ น้ำตาลถ้าเกิดว่าใครชอบหวานนะคะ ติดรสหวานจะใส่ลงไปเพิ่มเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าให้ระวังเวลาที่เอาเนื้อสัตว์ไปย่างนะคะ ให้ระวังอย่าใช้ไฟแรงมาก เพราะว่าจะทำให้เนื้อสัตว์ไหม้ก่อนที่จะสุกได้นะคะ ค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกค่ะ ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเสร็จแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซอสมิโสะกระเทียมนะคะ ซอสสูตรนี้นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ หอมกลิ่นกระเทียมนะคะ เวลาที่เราเอาเนื้อสัตว์ไปย่างนะคะ หรือใครที่ชอบเผ็ดนะคะ จะใส่พริกโทบันจันลงไปก็ได้นะคะ ก็จะได้รสเผ็ดเพิ่มขึ้นมาอีกรสหนึ่งนะคะ ปกตินะคะ กบก็จะใช้ซอสมิโสะสูตรนี้นะคะ เอาไว้หมักกับพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็เก็บแช่แข็งไว้นะคะ เพื่อจะทำอาหารในมื้อต่อๆไปนะคะ การหมักเนื้อสัตว์กับเครื่องปรุงแบบนี้นะคะ แล้วก็แช่แข็งทิ้งไว้นะคะ จะช่วยทำให้เราช่วยลดเวลาทำอาหารได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็สำหรับแม่บ้านที่ทำงานนอกบ้านแบบกบนะคะ ก็สะดวกมากๆเลยค่ะ หมักซอสให้ทั่วนะคะ ซอสสูตรนี้นะคะ จะใช้กับเนื้อสัตว์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ปลานะคะ อันนี้เป็นปลาแซลมอน เป็นปลาดิบนะคะ ที่ยังไม่ผ่านการหมักเกลือนะคะ ก็จะใช้สูตรนี้ละค่ะ หมักปลาด้วยนะคะ ใช้กับปลาได้ทุกชนิดเลยนะคะ อีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ในการย่างปลาหรือว่าย่างเนื้อสัตว์ที่หมักพวกซอสมิโสะแบบนี้นะคะ ถ้าไม่อยากให้ไหม้ก็ก่อนย่างนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เช็ดมิโสะออกรอบหนึ่งก่อนนะคะ สำหรับระยะเวลาในการหมักนะคะ เครื่องปรุงแบบนี้นะคะ ซอสแบบนี้กับพวกเนื้อสัตว์นะคะ แนะนำให้ทิ้งไว้อย่างน้อย สามสิบ นาทีนะคะ ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพื่อจะให้รสชาติของเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ซึมเข้าเนื้อสัตว์ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ เก็บใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่ลมออกค่ะ ปิดปากให้แน่นนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สำหรับหนึ่งมื้อนะคะ ที่กบทำอยู่นะคะ เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ที่เราหมักเครื่องปรุงแล้วก็แช่แข็งไว้นะคะ ก่อนที่เราจะเอามาทำอาหารนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆเอาออกมาวางไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ประมาณหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาออกมาย่างปกตินะคะ ให้น้ำแข็งละลายก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ซอสมิโสะกระเทียมนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ